ยิ่งผ่อไปนัก ก็หันใส่ปูม เซิงค่าวละลุ่ม โบราณแบบเบา สมัยใหม่ม่วนงันดันเอามาเข้า ต่อกั๋นเรียงย้ายลุบๆ ปูรณาขับขานนับนบ ปุนดีม่วนใบในกำ เปิ้นเขียนจะนั้น เฮาก็จดจ๋ำ ค่าวระบำ เอามาเขียนเล่น มอกปอเลิงเล่าหื้อเขาตื่นเต้น ก็สุขใจ๋ปอแล้วเนาะ ก็สุขใจ๋ปอแล้วเนาะ แลนายเฮย